งามบ่ค่ะ อันอย่าแต่งหน้ามาแนวนี้เด้อค่ะเด้อ
เป็นหยังจ้ะ
ทั้งบ้านหนูตื่นไหมคะ แต่งจังได๋เนอะสิ
ทั้งบ้านหนูตื่น ปกติทั้งบ้านหนูนอนตลอดป่ะจ้ะ
คนละตื่น แบบตกใจ
สวัสดี 24,000 คนดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อปิดวงนะคะเนาะ เมื่อวานน่ะเป็นมื้อเปิดวง
แม่นค่ะ เปิดได้ครบหนึ่งมื้อปุ๊บ ปิดเลย
แม่นค่ะ เพราะว่าบ่มีคนจ้างงานค่ะ ก็เลยปิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน และสวัสดีพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ ต้องมาชื่นชมนะครับ ความสามารถของคนดังๆ เท่านั้นนะครับ จั่งสิสามารถเฮ็ดวงขึ้นมาได้ ภายในช่วงเวลาข้ามคืนเท่านั้น นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เขาเรียกว่าดังแล้วมาตั้งวงใหม่ นี่นะครับ เป็นวงที่ เป็นวงเฉพาะกิจตั้งขึ้นมา นั่นก็คือ วงแตกชวดชวดบันเทิงศิลป์ เป็นวงหมอลำที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจครับพี่น้อง และก็เป็นวงหมอลำที่คิดปุ๊บตั้งขึ้นมาทันทีภายในระยะเวลาไม่กี่วัน เปิดปุ๊บปิดปั๊บ <laughs> ภายในระยะเวลาหนึ่งมื้อเท่านั้น แต่ว่ามีความสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่นำระยะเวลาหนึ่งมื้อนะครับ มีความสนุกเพลิดเพลินอยู่ในระยะเวลาหนึ่งมื้อ สิ่งที่บ่เคยเห็น สิ่งที่บ่เคยพ้อ สิ่งที่บ่เคยคิดว่าสิเกิดขึ้น ในวงแตกชวดชวดบันเทิงศิลป์ พี่น้องก็เห็นแหละครับ สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดแฮงสำหรับวงหมอลำวงนี้ ตั้งขึ้นมา บ่คิดบ่ฝันว่าพ่อแม่ FC แฟนคลับ สิเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดเลยครับพี่น้อง 20,000 30,000 สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เป็นระยะเวลาแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นครับ ที่นำวงให้โด่งดังขึ้นมาได้ภายในชั่วระยะเวลาข้ามคืน เปิดปุ๊บปิดปั๊บ แต่ว่าเป็นวงที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของพ่อแม่ FC แฟนคลับ อย่างที่บอก สิ่งบ่เคยเห็น สิ่งบ่เคยพ้อ ก็เห็นในวงนี้แหละครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ บ่ดังจริงเฮ็ดบ่ได้แน่นอนครับ ไม่ดังจริงทำไม่ได้สำหรับวงนี้ บ่ดังจริงเฮ็ดบ่ได้ และตอนนี้ครับพี่น้อง สิบอกว่าสิ่งสำคัญอีกเทื่อหนึ่งนั่นก็คือ มีมาแล้ว มีมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว วงใหม่อุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง วงใหม่มาอีกแล้ว วงใหม่มาอีกแล้ว วงนั้นก็คือ คือหยังครับ แน่หลายๆ ท่านอาจสิสงสัยว่า เอ้า วงแตกสวดบันเทิงศิลป์เปิดได้มื้อหนึ่ง ปิดอีกมื้อหนึ่ง ใช้ระยะเวลาแค่มื้อกว่าๆ เท่านั้นนะ มื้อกว่าๆ เท่านั้นนะครับ สามารถปิดวงเปิดวงได้ และมาบัดนี้มาเปิดวงใหม่อีกแล้ว เปิดวงใหม่อีกแล้ว พร้อมกับบ้านเลขที่พร้อมนะ วงนี้มีบ้านเลขที่พร้อมครับพี่น้อง วงนี้ก็คือ
เราจะไลฟ์อีกวันที่ 10 แต่เราต้องจะเปลี่ยนบ้านเลขที่ใหม่เป็นบ้านเลขที่เท่าไหร่
เปลี่ยนวงใหม่
ไม่ใช่
วงใหม่ วงเก่าปิดวงไปแล้วแหม
แม่น วงเก่าอันยุบไปแล้ว
เสียวงหยังวะเนี่ย
เอาอีกก็
มุนอุยปุย
มุนอุยปุย
มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 899
899
อาจจะต้องเป็นวันที่ 9 ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะวันที่ 10 หนูต้องเดินทาง
อ๋อ วันที่ 9
อ๋อ ที่ว่าไปงานกรุงเทพฯ
วันที่ 10
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ 899 เหรอ
899 หมู่ที่ 5
899 หมู่ที่ 5
ปุ้ยบันเทิงศิลป์เหมือนเดิมครับพี่น้อง คอยรับชมว่าวงใหม่ที่ตั้งขึ้นมานี่ สิมีคนดังคนใดโตนฮ้านอีกบ่ สิมีคนดังคนใดโตนฮ้านมาอยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ มีบ้านเลขที่พร้อมเด้อครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์สิดังกว่าวงเก่าที่ปิดไปแล้วบ่ สิดังส่ำใด พี่น้องพ่อแม่ FC แฟนคลับ คอยให้กำลังใจและติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในช่วงประมาณวันที่ เดือนหน้า เดือนหน้าแน่นอนครับพี่น้อง เดือนหน้าแน่นอนสำหรับวงใหม่ที่จะเกิดขึ้น คอยติดตามรับชมรับฟังจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิประกาศเป็นทางการชื่อวงนะครับ และกะสิทำการแสดงให้พ่อๆ แม่ FC แฟนคลับได้เบิ่งอีกมื้อใด คอยรับชมและให้กำลังใจสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นวงเฉพาะกิจ ไม่ดังจริงทำไม่ได้ บ่ดังจริงเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับเขาเรียกว่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งของแท้ นี่แหละครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสิอยู่ในหัวใจของพ่อแม่ FC แฟนคลับได้ ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้ เป็นตัวตนของเจ้าของ สร้างความสนุกเพลิดเพลินให้กับ FC พ่อแม่ FC ตลอด บ่ว่าสิว่างเว้น บ่ได้รับการแสดง กะนำสิ่งดีๆ มาให้กับพ่อแม่ FC แฟนคลับเบิ่ง เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สั้นๆ ก่อนครับ จบไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเด็ด เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ